ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันเห็น ปลา ฝันเห็นปลา หรือฝันว่าได้จับปลา หรือฝันว่าได้จับปลาจำนวนมาก หากฝันเห็นปลาสามารถทำนายได้ว่าจะมีโชคลาภก้อนใหญ่จากการเสี่ยงโชค หรือจากการลงทุนธุรกิจ ซึ่งจะยากหรือง่ายนั้น ขึ้นอยู่กับว่าคุณจับได้ง่ายหรือไม่ หากเล่นเอาเหนื่อยกว่าจะจับได้ ก็แปลว่าคุณจะต้องใช้ความพยายาม มุมานะให้เต็มที่ แล้วจะสมหวังดังที่ตั้งใจ สำหรับเลขนำโชคของผู้ที่ฝันเห็นปลานั้น ได้แก่ 88 78 287 878 และ 808 การทำนายฝันนั้นเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับวันนี้ทำนายฝันเลขเด็ดของเรานั้นต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ